สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเฉลยแล้วภาพฮือฮาบนเขาหน่อไม่ใช่พญาวานรวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนางสาววีระยาโอชกุลผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์สิบสองนครสวรรค์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เขาหน่อตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์เพื่อตรวจสอบเกี่ยวกับการพบเจอลิงยักษ์โดยยืนยันจะไม่ส่งเจ้าหน้าที่และห้ามประชาชนขึ้นเขาหน่อไปในจุดที่มีการพบลิงยักษ์เพื่อพิสูจน์ลิงยักษ์ทุกกรณีเนื่องจากเป็นการบุกรุกรบกวนถิ่นที่อยู่อาศัยและอาจทำให้ลิงตกใจกลัวและย้ายถิ่นฐานผอ.ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์สิบสองนครสวรรค์กล่าวต่อว่าลิงที่ปรากฏในภาพข่าวหรือที่อยู่บริเวณเขาหน่อเป็นสายพันธุ์ลิงแสมทั้งหมดจากการสำรวจระบบนิเวศพบว่าค่อนข้างสมบูรณ์และมีผู้ใจบุญมาเลี้ยงอาหารลิงจำนวนมากไม่แปลกที่ลิงจะอ้วนและตัวใหญ่กว่าปกติโดยเฉพาะตัวที่เป็นจ่าฝูงจะมีลักษณะร่างกายกำยำตัวใหญ่เสียงดังกว่าตัวอื่นๆที่เขาหน่อพบตัวใหญ่สุดประมาณ ห้าถึงหก ตัวเตรียมให้เจ้าหน้าที่ตั้งกล้องบันทึกภาพจากด้านล่างเพื่อไม่ให้กระทบต่อความเป็นอยู่ของลิงโดยเฉพาะช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากและบางคนใช้บินโดรนบินสำรวจทำให้ลิงตกใจจากข้อมูลภาพถ่ายที่จะได้จะนำมาเทียบสเกลเพื่อทราบขนาดตัวของลิงทั้งความยาวลำตัวและน้ำหนักโดยอ้างอิงข้อมูลที่เคยมาสำรวจลิงบริเวณเขาหน่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นลิงแสมทั้งหมดและมีประชากรประมาณ ห้าพันแปดร้อย ตัวขนาดใหญ่สุดที่พบมีน้ำหนัก สิบจุดห้า กิโลกรัมมีความยาวลำตัว ห้าสิบสี่ เซนติเมตรหางยาว ห้าสิบสี่ เซนติเมตรความยาวขาหลัง สิบเก้า เซนติเมตรความยาวเท้า สิบห้า เซนติเมตรและหูมีขนาด ห้าจุดห้า เซนติเมตรแต่ในจังหวัดนครสวรรค์เคยสำรวจพบขนาดใหญ่ที่สุดน้ำหนักถึง สิบหก กิโลกรัมด้วยกันขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ